สวัสดีครับผมพบกับเราช่องพังปูเป้นะครับผม วันนี้ก็ได้มีสมาชิกใหม่มาบ้านทราชนะครับผม มาจากภาคใต้เลยนะครับผม เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับผม เป็นช้างเพศเมียนะครับ มาจากภูเก็ตนะครับผม มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผมก็ดูท่าลงก่อนนะครับโอ้หมุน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 ตัวเลยนะครับ ยังถอยไม่เป็นโอ้ หน้าตาเหมือนปูเป้ครับคล้ายๆกันกับปูเป้เลยเดี๋ยวรอดูหุ่นก่อนครับว่า จะเป็นเหมือนปูเป้หรือจะ คล้ายๆปูเป้หรือเปล่า นะครับ โอ้สูงเหมือนกันนะครับ ขายาวเหมือนกันนะครับ หน้าตาคล้ายๆกับปูเป้นะครับแต่ว่าผอมกว่านะครับ โอ้มาอยู่บ้านทราชเดี๋ยวแป๊บเดียวก็อ้วนแล้วครับผม ที่นี่ เลี้ยงหญ้าดีนะครับ โอ้สูงมากนะครับ เราก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้นะครับเพราะว่ายังไม่เคย จับยังไม่คุ้นเคยนะครับ แล้วก็รอดูอาการไปครับ ตอนนี้ก็ให้ควานเขาเข้าก่อนนะครับ หุ่นดีครับผมหุ่นดีสวยนะครับแม่สาวนะครับผม ก็ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรเดี๋ยว ค่อยรอถามนะครับโอ้ อ้าวโอ้กอดได้ด้วยนะครับโอ้แสดงได้ด้วยนะครับโอ้แน่นอนมาถึงลงมา รถก็โชว์เลยนะครับ <laughs>
ต่อเจ้าบอกยังล่ะ
สวยนะครับผมหุ่นดีมากนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ โอ้เกือบเป็นพันกว่ามั้ง
พันกว่าโล เย็นจากภูเก็ตมานี่จักโล
<laughs> มาจากภูเก็ตนะครับมาที่สุรินทร์เรานะครับ
เกือบ 1,500 1,400 กว่าโล
ครับพันกว่าโลเกือบ 1,500 โลนะครับผม ก็เดินทางมาประมาณ จักมือวะ2 มือ
1,400 เกือบ500 กิโล
เดินมาประมาณ2 วันเดินทางเนาะ2 วันนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม หุ่นดีเหมือนกับปูเป้เลยนะครับ
ไปวิ่งก็ประมาณ2 วันเต็มมารถ
เออ
วิ่งประจำ
ก็เป็นครับก็เป็นรถ
รู้เส้นทาง
ขนช้างประจำครับเขารู้เส้นทางนะครับก็มาถึงเร็วนะครับผม
พูด
โยโย่มาแล้วครับเดี๋ยวเรา
มึง ก็อาจจะไปตั้งชื่อสร้างให้มึงใหม่เลยอีดอกหญ้า
ลบ ผู้ใด
ไปทายมันนึงนี่ไปทายไปตั้งชื่อสร้างเขาใหม่มาชื่อดอกหญ้าไม่เออกูเปลี่ยนได้บัด
<laughs>
จอยเฮงมาตะกี้
หลังคมเก็บ
ตะกี้ฟังแปลว่าวิ่งมา
เดี๋ยวมาถึงบ้านแป๊บเดียวก็อ้วนแล้วนะครับ
โอ้งอกกับฉี่ออกมาหมดใส่หมดพุ่งอ่ะเนาะ
กูกี่หลัง
เดี๋ยวเราตามไปดูที่กกหลักนะครับที่ล่ามนะครับผม นี่ก็มีหญ้ามารอด้วยนะครับก้านมะพร้าวนะครับผม ก็มาถึงบ้านของเราก็บรรยากาศดีนะครับ นี่ก็เป็นแม่น้ำนะครับน้ำมูลนะครับ เป็นน้ำที่หมู่บ้านเราเองครับฝายชลประทานนะครับ โอ้น้ำเยอะจริงๆนะครับปีนี้น้ำมาเร็วมากๆนะครับ ดูนะครับท้องฟ้าก็ครึ้มอีกแล้วครับ ตกทุกวันนะครับ น้ำก็ท่วมหมดแล้วนะครับ ปีนี้ก็จะท่วม มากกว่าเดิมนะครับ เนาะหาที่ล่ามก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะล่ามตรงไหนแต่ก็มีหลายที่นะครับล่ามได้นะครับ เพราะว่าช้างหมู่บ้านเราก็ มีบ้านกันหลายหลังแล้วนะครับเขาก็ปลูกบ้านใครบ้านมันนะครับพอหลบฝนนะครับเพราะว่าฝนชอบตกตอนกลางคืนนะครับ ตกไม่ใช่ตกธรรมดานะครับตกแรงมากเลยนะครับผม ก็มีพี่น้องชาวช้างนะครับมา ช่วยกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นช้างใครนะครับถ้า มาบ้านเราก็ต้องช่วยกันนะครับ พี่น้องไม่ทิ้งกันนะครับผม ร่วมด้วยช่วยกันฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องพังปูเป้ด้วยนะครับผม อยู่ตรงบริเวณนี้ก็จะมี ยายโมเบล นะครับยายโมเบล ดูความสูงนะครับแตกต่างกันนะครับ สูงกว่าเยอะเลยนะครับ ถ้าเอาไปใส่ปูเป้นี่ก็จะ ซูซีกันนะครับคิดว่านะครับ หน้าตาก็คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเอาไปกินน้ำก่อนนะครับมาถึงเหนื่อยๆนะครับ ยืนมาตั้งเป็นพันกว่าโลนะครับ จะให้น้องไปดื่มน้ำไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่านะครับ ยังไม่กินนะเพราะว่ายังเหนื่อยอยู่นะครับ ไปแล้วครับเดินไป โอ้ดู ไม่ได้ใช้โซ่นะครับใช้ขาว ในเชือกนะครับเชือกใหญ่นะครับ ล่าม ทนเหมือนกันนะครับเหนียวมากนะครับ เราก็ต้องมีการ เซฟป้องกันนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่านิสัย เป็นยังไงนะครับเพราะว่า ช้างไม่ได้อยู่กับเรามาตั้งแต่เล็กนะครับ เราก็ต้องมี คนคุมนะ สถานที่ดีนะครับผมนี่ครับ กกหลักก็มีนะครับผม เป็นลานกว้างนะครับ ก็จะมีตรงนี้มีน้องส้มนะครับ หลายเชือกนะครับผม โอ้มาถึงกินหญ้าเลยครับ กินดีมากเลย ก้านมะพร้าวนะครับผม ไปดูใกล้ๆนะครับ สั่งนอนนะครับ นอนให้ควานลงนะครับ ว่าน้องต้องล็อกขาไปก่อนนะครับ เพื่อเซฟป้องกันนะครับ ก็ซ่อมเบิงนิสัยไปก่อนครับผม ยังไม่คุ้นเคยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมทีมงานช้างของเรานะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ ขอให้อยู่หมู่บ้านช้างของเรานะครับ มีความสุขนะครับเลี้ยงง่าย ๆ นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ